ตามันฝ้ามัวต้อกระจกถอดแว่นไม่ได้เลยต้องใส่แว่นตลอดเพราะมันมองไม่เห็นก็มีเพื่อนบ้านก็มาแนะนำให้กินทีแรกมันก็ ตามันก็เป็นน้ำตาแฉะๆออกมาก็ไม่นึกอยากจะกินต่อแล้วตอนนี้กินไปกินไปมันก็อาทิตย์สองอาทิตย์มันก็ดีขึ้นตาก็แจ่มขึ้นก็อยากจะกินต่อต่อไปมันเปลี่ยนชีวิตฉันดีจริงๆ
ทีแรกมันก็มองไม่เคยเห็นไงไปเช็คที่หัวหิน ก็บอกลุงเป็นต้อจกเนี่ย ข้างนี้ 80% ข้างนี้ 60ก็ดูไอ้ผลิตภัณฑ์นี่แหละไอ้ดีคอนแทคเนี่ย ก็มองว่ากินแล้วมันมองรู้สึกว่าเราดีขึ้นนะตาเราเริ่มดีขึ้นมองคนเห็นมันทีแรกมองไม่เห็นหรอกพอผมลองกินไปแล้วก็รู้สึกว่าเริ่มดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆ
มันทีแรกมันคันพอมากๆเราก็รำคาญเราก็ขยี้มั่งอะไรมั่ง พอกินก็มันก็ เขาท่าว่ากระตามันแจมคราวนี้ก็มาคุยกันเลยนะไอ้น้องสาวก็กินแล้วก็ตาแจมนะ
เวลามองเนี่ยตรงกลางมันจะมัวนะครับมันจะชัดแค่รอบๆนะตรงกลางมันมัวแล้วเวลาเราหลับตาเนี่ยไอ้ตรงที่มัวเนี่ยมันจะเป็นสีเขียวเหมือนโดนเรามองแสงแฟลชอย่างนั้นนะครับเราก็มีอาการแพ้แสงปรากฏว่ามาเจอตัวนี้ครับดีคอนแทคมัวตรงกลางนะครับอาการทุกอย่างไม่มีอีกเลยครับตอนนี้
แล้วพี่ทานดีคอนแทคนี่ทานยังไงคะ
ครั้งละ2 เม็ดฮะ
อ๋อเช้าสองเย็นสอง
เช้า2เย็น2ผมมีความรู้สึกว่าตามันดีขึ้นแล้วรู้สึกว่าจากที่เราแสบตาเงี้ยนะครับมันก็รู้สึกว่ามันดีขึ้นอ่ะรู้สึกว่าจะมีเรื่องของน้ำบริเวณตา รู้สึกมันมาหล่อเลี้ยงขึ้นนะครับจากที่มันแห้งๆไปนิดหนึ่งแล้วก็รู้สึกว่ามันดีขึ้นแล้วมันมองจอคอมพิวเตอร์ได้นานขึ้นเพราะปกติผมบรรยายเรื่องการตลาดด้วยไงฮะ
สวัสดีค่ะชมพู่ศูนย์จำหน่ายดีคอนแทคของแท้วันนี้เราจะไม่พูดถึงผลิตภัณฑ์ดีคอนแทคไม่ได้เลยนะคะตาพร่าตามัวนะคะต้อเนื้อต้อหินต้อลมต้อกระจกวุ้นในตาเสื่อมสายตาสั้นสายตายาวนะคะลูกค้าที่ทานและเห็นผลกันชัดเจนกันทั่วประเทศเลยนะคะที่สำคัญนะคะวันนี้นะคะชมพู่มีเคสสุดประทับใจมากๆเลยนะคะลูกค้าท่านนี้นะคะท่านอยู่จังหวัดลพบุรีนะคะลูกค้ามีอาการเป็นต้อหินและต้อกระจกไม่สามารถมองเห็นมาได้2 ปีนะคะใช้ชีวิตลำบากมากๆนะคะตอนนี้นะคะลูกค้าสั่งดีคอนแทคของเราเพียงแค่4 กล่องเท่านั้นกลับมามองเห็นได้นะคะชมพู่ได้ลงพื้นที่ไปพบกับคุณยายท่านนี้นะคะที่จังหวัดลพบุรีด้วยตัวเองนะคะเดี๋ยวเราไปชมประสบการณ์คุณยายท่านนี้พร้อมๆกันเชิญรับชมได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าทานดีคอนแทคแล้วก็มีอาการดีขึ้นเยอะตาตอนแรกก็เป็นต้อหินต้อกระจก แล้วก็บอดมาได้2 ปีกับ6 เดือนพอได้ทานดีคอนแทคลงไปแล้วมันก็ ดีขึ้นมาตั้งเยอะ
ค่ะ
ดีขึ้นมามากๆเลย100%เลยล่ะก็นั่งเล่นอยู่ก็เห็นรถมันวิ่งก็ว่าตาตัวเองนี่ก็มันก็มองขึ้นมาเห็นได้แล้วนกก็เห็นอยู่บินอยู่ตรงไหนตรงไหนก็เห็นหมด
ค่ะก็คือ มองเห็นชัดขึ้นเนาะ
ใช่ ชัดขึ้นดีขึ้นดีขึ้นเยอะ
ค่ะ ดีขึ้นค่ะ
คือดีขึ้นเยอะถึงว่าถึง 100% ก็ยัง 90% ก็ยังดีอยู่จ้ะลูก
อืม ค่ะ
ก็พอไปไหนมาไหนได้แต่ก่อนมันไปไหนไม่ได้ทำอะไรก็ทำได้รีดผ้ารีดผ่อนได้ทำกับข้าวได้ใช่
ค่ะ ใช้ชีวิตได้ปกติ ค่ะจากเมื่อก่อนก็คือทำอะไรไม่ได้เลยนั่งอยู่เฉยๆ
โอ้ยไม่ได้เลยคุณลูกเอ้ยจะ
ค่ะ
ฆ่าตัวตายให้ได้เลย
ค่ะ
ชีวิตจะคิดสั้นแล้ว
อืม
ไม่ นั่นแล้วใครอยากจะหายก็ให้มากินดีคอนแทคนี่แหละหายแน่นอนเลยเขาถามว่ายายไปทำอะไรมาตาถึงเซลล์ตาถึงขึ้นมาดีแล้วเหมือนเดิมประทับใจมากเลยประทับใจมากๆเลยถึงแม้ว่ากินหายแล้วอยากจะกินต่อกินต่อกินต่อไปเรื่อยๆเลย
ค่ะ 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 ค่ะกินต่อไปเรื่อยๆค่ะ
ไม่มีก็จะหาซื้อกินจนมันหมดความสามารถท่านผู้ชมทุกๆคนพ่อแม่แม่ทุกคนนะมาทานดีคอนแทคด้วยกันถ้าคนไหนเป็นตาต้อ
ค่ะ
กระจกต้อหินให้มาทานตัวนี้
ค่ะ
จะได้หายไปวัดไปวาน้ำกันได้สม่ำเสมอ
ค่ะ
นี่พูดจริงทำจริงนะเนี่ยอย่าไม่ได้ไม่ใครมาจ้างให้พูดให้เว้านะพูดจริงทำจริงเลย
ค่ะ ค่ะ
ตัวนี้ซื่อตรงจริงๆไม่มีการหลอกลวงตัวเนี้ย
อันนี้จะเป็นเคสลูกค้านะคะที่มาแชร์ประสบการณ์จริงนะคะลูกค้าอยู่จังหวัดลพบุรีนะคะวันนี้ชมพู่ออกลงพื้นที่เองเลยเนาะส่วน
ใช่
อาการผมเนี่ยก็คือเป็นต้อเนื้อนะครับก็คือจะมีปัญหามากเลยเวลาขับรถอะไรพวกนี้ครับมันจะเห็นภาพเบลอๆแล้วก็จะมีอาการแสบตายิ่งถ้าเปิดแอร์นะฮะตาจะแห้งมากลืมตาแทบไม่ได้เลยไปรู้จักกับคนนะครับที่เขาเป็นต้อเนื้อผมก็เลยสอบถามว่าผ่ามาแล้วเป็นไงบ้างเขาบอกว่าผ่ามาก็ดีนะครับแต่ดีชั่วคราว นะครับมันก็กลับมาเป็นอีกต้อเนื้อครับทีนี้อาการมันจะเป็นเยอะกว่าเดิมครับหลังจากนั้นเนี่ยก็เลยตัดสินใจนะครับ ไม่ที่จะไปลอกครับตัดสินใจก็คือลองดู Facebook อะครับ มีเห็นตัวดีคอนแทคนะครับเป็นกล่องแบบนี้ผมทานไปประมาณ2กล่องเนี่ยครับที่เห็นนี่แหละ อาการที่ว่าแสบตานะครับตาแห้งเวลาขับรถเนี่ยครับ หายไปเลยนะครับ2กล่อง นะครับผมการันตีเลยว่าสินค้าตัวนี้ใช้ได้สำหรับคนที่มีปัญหาสายตานะครับอาการแสบตาเคืองตาแล้วก็ตาแดงเนี่ย ช่วยได้เลยช่วยได้ดีมากนะครับ 100% ช่วงที่ผมทานแล้วผมเห็นผลนะครับด้วยตัวเองนะครับผมก็ทาน2กล่องแต่ผมเลือกทานที่เช้าแล้วก็ก่อนนอนนะครับเขาแนะนำมาก็คือเช้า2เม็ดก่อนนอน2เม็ดนะครับฟื้นฟูอาการจนกระทั่งอาการดีขึ้นนะกล่องแรกเนี่ยรู้สึกเลยว่าอาการดีขึ้นมากแต่พอเข้ากล่องที่2จนหมดเนี่ย อาการดีขึ้นแบบแทบจะ 100% เลยครับก็อยากฝากถึงคนที่มีปัญหาสายตานะครับ ไม่ว่าจะเป็นต้อเนื้อต้อกระจกหรือว่ามีปัญหาเรื่องสายตาพร่ามัวผมแนะนำเลยนะครับดีคอนแทคช่วยได้เพราะผมทานแล้วผมเห็นผลผมจึงกล้าบอกต่อนะครับไม่ดีจริงเราก็ไม่ผมจะไม่กล้ามาบอกต่อแบบนี้
หลังจากที่ได้ทานตัวดีคอนแทคแล้วมีอาการเป็นยังไงบ้างคะก่อนทานกับหลังทานนะคะ
โอ้มันแตกต่างกันเยอะแต่ก่อนนะเขียนหนังสือก็ไม่ได้อ่านหนังสือพิมพ์ก็ไม่ออก
ค่ะ
พอได้ทานนี่ไปกล่องสองกล่อง เห็นตัวหนังสือชัดเขียนออก
ค่ะ
ของเขาดีจริงๆนะครับ เนี่ยกล่องที่สามแล้วผมทานดีขึ้นดีขึ้นจริงๆอ่ะดีขึ้นมากเลยอ่ะ
ค่ะ อันนี้คือพี่โสทานจริงนะคะ
อันนี้ผมแนะนำนะครับ
ค่ะ
คนที่เป็นต้อเนื้อต้อกระจกแหละสั่งทานได้เลยครับของเขาดีจริงๆผม confirm ให้100%เลย
โอ้สุดยอดสินค้าคลิปเมื่อสักครู่นี้เป็นยังไงกันบ้างคะ
นะ เยี่ยม
เป็นคลิปที่น่าประทับใจมากๆเลยใช่ไหมคะ และวันนี้นะคะชมพู่ก็จะมาสร้างความมั่นใจให้กับทุกท่านได้ชมกันอีกทีนะคะ ว่าสั่งสินค้ากับชมพู่ได้ของแท้แน่นอนค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นใบประกาศนะคะ ว่าชมพู่เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านผลิตภัณฑ์โดยตรงนะคะ สั่งสินค้ากับชมพู่ได้ของแท้แน่นอนนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นใบประกาศชื่อของชมพู่เองนะคะ พันนภัสเกษมธนาพิสิทธิ์นะคะ ค่ะส่วนอันนี้นะคะก็จะเป็นรางวัลนักขายดีเด่นนะคะ ที่ได้รับมอบจากบริษัท D Network Worldwide นะคะ ผู้จัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์ D Contact นะคะ เป็นโล่ประกาศเกียรติคุณของชมพู่นะคะ ว่าชมพู่เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านผลิตภัณฑ์ D Contact โดยตรงค่ะ ทุกท่านเชื่อและมั่นใจได้เลยค่ะ ว่าสั่งสินค้า D Contact กับชมพู่ได้ของแท้แน่นอนนะคะ เรามีการจัดจำหน่ายมาแล้วมากกว่า 10 ปีนะคะ การันตีได้เลยนะคะว่าสั่ง D Contact กับชมพู่นะคะ ได้ของแท้ทานและปลอดภัยนะคะ มีอย.ถูกต้องนะคะ เดี๋ยวชมพู่จะมาสร้างความมั่นใจให้กับลูกค้าทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ ชมพู่เป็นคนที่มีปัญหาสายตานะคะ ทานดีคอนแทคเป็นประจำทุกวันเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทานไปพร้อมๆกันเลยนะคะ อันนี้นะคะแกะออกมาแล้วนะคะ เม็ดจะเป็นเม็ดสีส้มลักษณะแบบนี้เลยนะคะ เป็นเหมือนหยดน้ำนะคะ เม็ดดีคอนแทค นี่นะคะ ค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นเม็ดของผลิตภัณฑ์ดีคอนแทคนะคะ ก็จะมีลักษณะเป็นเหมือนหยดน้ำนะคะ ในเม็ดนี้ก็จะมีโลโก้นะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ดีคอนแทคเลยเห็นไหมคะ มีทั้งสองด้านนะคะ ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวชมพู่จะมาทานนะคะ ปกติแล้วชมพู่จะทานเช้า 2 เม็ดเย็น 2 เม็ดนะคะ เพื่อการเห็นผลที่ชัดเจนนะคะ ส่วนลูกค้าท่านใดนะคะ ที่มีปัญหาก็สามารถโทรมาสั่งซื้อได้เลยนะคะ เพราะว่าผลิตภัณฑ์ดีคอนแทคของเรานี่ทานและเห็นผลดีจริงๆค่ะ ทานพร้อมๆกันเลยนะคะ ค่ะ วันนี้ชมพู่ก็ทานให้ทุกท่านได้ชมพร้อมๆกันแล้วนะคะ ลูกค้ามั่นใจได้เลยค่ะว่าสั่งดีคอนแทคของแท้กับชมพู่ยังไงก็ได้ของแท้แน่นอนค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่มีปัญหานะคะ ตาพร่าตามัวนะคะ แพ้แสงแพ้ลมคันตาเคืองตาตาแดงน้ำตาไหลนะคะ ต้อเนื้อต้อลมต้อหินต้อกระจกโทรมาสั่งกับชมพู่ได้เลยค่ะ ตอนนี้นะคะชมพู่ก็มีโปรโมชั่นพิเศษให้สำหรับลูกค้าที่โทรมาณตอนนี้นะคะ โทรมาที่เบอร์ 0952255615 ชมพู่รอรับสายอยู่นะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่มีปัญหานะคะ สามารถโทรมาสั่งซื้อหรือปรึกษาเราก่อนได้เลยค่ะ ดีคอนแทคเป็นผลิตภัณฑ์ทางเลือกอีกหนึ่งทางนะคะสำหรับท่านที่มีปัญหานะคะ สามารถโทรมาสั่งซื้อได้เลยนะคะ เราการันตีจากผู้ใช้จริงทั่วประเทศทานและเห็นผลกันมากมายค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ชมพู่ดีคอนแทคของแท้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ